ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะสำหรับคลิปนี้ก็มาดู กันต่อเลยนะสำหรับการออกแบบเว็บไซต์นะครับในโปรแกรม Dreamweaver นะสำหรับ บางคนอาจจะไม่ได้ใช้แล้วบางคนอาจจะ กำลังทดลองใช้หรือบางคนอาจจะเรียนรู้ นะครับ คนที่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ เลื่อนผ่านไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาดูในส่วนของ การ ทำลิงก์ นะครับการเชื่อมลิงก์ภายนอก นะครับการเชื่อมลิงก์ภายนอก เรามีวิธีการยังไง นะครับปกติ เว็บที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบของ เว็บ ที่เชื่อมโยงเชื่อมลิงก์กันอยู่แล้วนะครับ เชื่อมโยงเชื่อมลิงก์กันอยู่แล้วตามรูปแบบ ที่ได้สอนในคลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ลิงก์การเชื่อมลิงก์ การใส่โค้ดต่างๆโค้ดเมาส์โค้ดวิดีโอ นะครับข้อความตัวหนังสือเลื่อน โค้ดแผนที่ รูปแบบของข้อความรูปแบบของรูปภาพ นะครับ ทีนี้การเชื่อมลิงก์นะครับก็จะมาดูในหน้า Home นะครับ หรือหน้าอื่นๆที่เราต้องการใส่ลิงก์ ที่เป็นลักษณะ เป็นลิงก์ภายนอก หน่วยงานภายนอกหรือลิงก์ที่เรา ชอบ เราก็จะสามารถที่จะ Copy มาใส่ในหน้าเว็บ ของเราไว้นะครับเพื่อที่ เวลาเรียกใช้งานเนี่ย เราจะได้มาที่เว็บเราแล้วก็สามารถที่จะคลิกไปได้เลยไม่ต้องไป search หา นะครับ ไม่ต้องไป search หานะครับ เห็นไหมครับ วิธีการเราก็ ปกติก็จะ สร้างตารางขึ้นมานะครับ สร้างตารางขึ้นมาแล้วก็เป็น รูปแบบ3แถว2คอลัมน์ จัด center จัดตรงกลางนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะ ผสานเซลล์ด้านล่างนะครับ การผสานเซลล์การ แล้วก็ลิงก์รูปแบบลิงก์นะครับ รูปแบบลิงก์ ตัวหนังสือก็จัด center นะครับ คลุมดำแล้วก็เลือกนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างให้แค่ 2 เว็บนะเว็บตัวอย่าง เนี่ยนะครับคลุมดำแล้วก็คลิกขวา Orange Center นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ Background ก็ใส่ เป็นแถบ สีเหลือง อันนี้ก็เป็นสีขาว นะครับ แล้วก็รูปแบบตรงนี้ก็ border ก็เป็น0นะครับ แล้วก็กด F12 Yes นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนลิงก์ เว็บ ที่เรา เอามา ลิงก์ภายนอกนะครับลิงก์ ภายนอกเราก็ ใช้วิธีการ Copy นะครับ เช่นเว็บสนุก .com เนี่ยนะครับ เว็บสนุก .com เราก็ Copy ลิงก์มา เนี่ย Copy แล้วก็ อาจจะใช้เป็นตัวย่อก็ได้หรือเต็มแบบนี้ก็ได้นะเอาเต็มแล้วกันนะ แล้วก็คลุมดำแล้วก็วางตรงนี้นะครับ วางปุ๊บ วางในส่วนของลิงก์ตรงนี้เห็นไหมครับ สามารถก๊อปลิงก์ที่เรา เลือกเว็บมาเนี่ยแล้วก็มา วางเพจได้เลยแล้วก็มาใส่ ลิงก์ ด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะแตกต่างจาก รูปแบบของรูปภาพนะครับ ที่เราเลือกลิงก์ จากรูปแบบ การสร้างเองนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็กด F12 นะครับ กด F12 เวลาเมาส์ไปโดนเห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปมือเห็นไหม ก็จะเป็นรูปมือแล้วก็ เราก็คลิกปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะลิงก์มาหน้า แต่ทีนี้การลิงก์มันจะเป็นไง การลิงก์มันจะเปลี่ยนจากหน้าเว็บเราเป็นเว็บ ที่ เราลิงก์เลยนะครับ มันจะไม่เปิดหน้าใหม่ ทีนี้วิธีการ เปิดหน้าใหม่นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ คลิกปุ๊บ จากหน้าแรกของเราเป็นสนุกเลย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหม ดังนั้น วิธีการเปิดหน้าใหม่ก็คือ เราจะต้องเลือกตรงนี้นะครับ เลือก แล้วก็เลือกด้านล่างตรงนี้ รูปแบบของ Target นะครับ Target เห็นไหม รูปแบบด้านล่างตรงนี้ Target นะครับ Target เนี่ยให้เราเลือกตัวแรกนะครับ ก็คือ underscore underscore back bank เนี่ยนะครับ B L A N K เนี่ยนะครับ เลือกตัวนี้นะครับ ปกติเราจะไม่ได้เลือกใช่ไหม เห็นไหมเนี่ย พอเลือกเสร็จแล้วกด F12 ก็คือการเซฟ เป็นหน้าเดิม เห็นไหมครับ เซฟเป็นหน้าเดิม เราก็รีเซ็ตนิดนึง พอคลิก ที่เว็บสนุกปุ๊บ สังเกตหน้าแรกของเรานะครับ ปุ๊บ หน้าแรกของเราเป็นไงครับ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปิดหน้าใหม่ขึ้นมาให้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ เด้งหน้าใหม่ขึ้นมาให้เรา เห็นไหม เด้งหน้าใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้อีกเว็บหนึ่ง ที่เตรียมไว้ก็คือ Google นะครับ เอาง่ายๆ เราก็พาร์ทมาวางเห็นไหมครับ ไอตัว slash ตรงนี้ก็ลบไปนิดนึง แล้วก็คลิกขวา paste paste เนี่ย เห็นไหมครับ target เรายังไม่ได้เลือกนะครับเห็นไหม กด F12 นะครับ yes เห็นไหมครับ สนุกปุ๊บเห็นไหม เด้งไปเด้งไปละ เด้งเป็นหน้าใหม่นะครับ หน้าแรกนะครับพอคลิก google.com ปุ๊บอ้าวหน้าแรกของเราเป็นไงครับ เปลี่ยนจาก รูปแบบ เปลี่ยนจากอะไร รูปแบบหน้าแรกของเราเนี่ยเป็น Google เลยนะครับดังนั้นเนี่ย ในการทำงานก็คือเราจะต้อง ไปกำหนดรูปแบบของ Target เพื่อให้ มันลิงก์เปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับเราก็เซฟตรงนี้ กดเซฟไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ คลิก Google ปุ๊บเห็นไหมครับ คลิกสนุกปุ๊บเห็นไหมครับก็จะเพิ่มมาอีก2หน้า จากหน้าที่มีอยู่เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการเพิ่มหน้า ในการเพิ่มหน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะสำหรับ การเชื่อมลิงก์ ต่างๆที่เราสามารถที่จะรวบรวมมา เก็บไว้ในหน้าเว็บของเราได้ นะครับในหน้าเว็บของเราได้นะครับ โอเค นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆที่จะได้เรียนรู้กันอีกมากมาย นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ